สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rust นะฮะตอนนี้เรา เรามาหาอะไรเล่นกันครับคุณผู้ชมครับมันเป็นเกมที่ว่าในหน่วยเราต้องมีวิชานี้ทุกคนครับคือวิชาเดารหัสนะครับเผื่อการขึ้นบ้านครั้งต่อไปเนี่ยอาจจะได้เดารหัสนะครับ skill การเดารหัสเนี่ยเป็น skill ที่จำเป็นมากๆสำหรับทีมเรานะครับเพราะฉะนั้นเราถึงมีเกมนี้ขึ้นมาครับผมผมจะให้พี่บิ๊กนะฮะทำการสร้างนะครับบล็อกขึ้นมาแล้วมีประตูนะฮะแล้วเราถูกขังเข้าไปข้างในนั้นทั้งหมดเจ็ดคนนะครับเราต้องเดารหัสออกมาให้ได้ครับจะมีลูกซองตรงกลางใครออกได้ก่อนคนนั้นจะเก็บลูกซองโอเคถ้าฟังกติกาแล้วงงเราไปเล่นกันเลยพี่บิ๊กลุยเลยครับรบกวนหน่อยสร้าง
เดี๋ยว
บล็อกหน่อยฮะ
ฟังกติกาแล้วงงนี่คือหมายความว่าไงวะ
ก็บางคนอาจจะฟังกติกาแล้วงงไง
ก็ย้อนไปฟังอีกรอบครับ
อ๋อกด replay เองเนาะ
ครับผม
นี่ครับ พี่บิ๊กเขาเริ่มสร้างแล้วนะครับเจ็ดบล็อกนะฮะนี่ครับเรารอวิศวกรสร้างบล็อกของเรานะฮะมันจะคล้ายๆกับ The Hunger Game นะฮะคุณผู้ชมเอาพี่บิ๊กแล้วถ้าฝั่งนี้ออกมาแล้วจะเป็นยังไงอ่ะประตู
ผมลองสร้างให้ดูฮะ น่าจะได้นะ น่าจะได้ น่าจะได้
นี่คุณตีคุณไม่คิดจะเยี่ยมชมอะไรตรงนี้หน่อยเหรอ
เยี่ยมชมอะไรเหรอ
เออระหว่างรอซ่อมรอสร้างนี้
ไหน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 เยี่ยมชมอะไร
งานศิลปะผมไง
เออ
อ๋อป้ายพวกนี้นะ
อ๋อป้ายป้ายป้าย
โอ้โหสุดยอดครับเป็นโลโก้ Berserker ทั้งนั้นเลยนะฮะ
ป้าย
นี่ครับอันนี้เป็น โลโก้ channel ที่เคยใช้แล้วมันไม่ค่อยโอเคครับก็เลยเปลี่ยนเป็นอันเก่าอันนี้ นะฮะอันนี้
ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่ตรงนี้
ดูก่อนนะ พอหรือเปล่า
แล้วก็อันนี้เป็นป้าย Subscribe นะฮะตัวที่เป็นมัสคอตของช่องนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวผสมผสานกันระหว่างอารินะครับกับแอชในเกม แอล แอล ก็เลยกลายมาเป็นตัวนี้นะครับ
มันผสมพันธุ์กันเหรอ
อาริเนี่ยมันจะมีทั้งหมดเก้าหางแต่ตัวมัสคอตผมเนี่ยมันมีหางแค่ห้าอันนะครับ ถึงจะเป็นตัวจริงนะฮะประมาณนั้น
เกาหาง
แต่หน้าตาก็จะแล้วแต่คนที่เขาออกแบบนะครับ พี่บิ๊กถึงไหนแล้วเนี่ย
กำลังใส่ประตูครับ
โอเคมันจะมืดแล้ววะ
ไม่เป็นไร
โอเคทุกคนประจำเลย
จุดไฟ
ให้ให้เข้าไปประจำเลยไหมพี่หรือว่าไงหรือว่า
จำเลย
เอาไปประจำเลยฮะ เดี๋ยวผมใส่รหัส
อ๋อโอเค
คุณติ๊บคุณติ๊บอยู่หลังสุดฮะ
เกมหายละ
ผมอยู่หลังสุดนี่คือไหนอันไหนของผม
กูจะไม่หยุด
อัน อันข้างนอกอะฮะ
อันข้างนอกคือของผมเหรอ
มาเข้าไปบ้านนี้ดีกว่า
อันนี้เหรอ
อ่า
โอเค ร้านอันนี้มันของพี่
ไม่ยัง
เอ้ยมีเก่งเอ้ย
อ่า
เข้าไปก่อนนะฮะ
ทุกทุกคนจะมียาคนละสิบอันนะครับคุณผู้ชมมียาคนละสิบอัน
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
ถ้าหมด
เฮ้ยเดี๋ยว
ถ้าหมดสิบอันนี่ก็คือตายอย่างเดียวดาวรหัสแล้วก็ตาย พี่ผม
เอ้ยเอ้ย
ผมขอไฟได้ไหมมันมืดจัง
แป๊บหนึ่งฮะ
อ่ะ
บ้านหลัง
พี่
บ้านข้างหลังผม
ทำไมวะพี่ยกอยู่พี่เปิด
ร้านร้าน
เฮ้ยเด็กแรปไป
ประตูหลังเลย
ร้านจูจู
บ้านตัวเอง
ร้านจูจูนะ
เฮ้ยอย่าบอกว่าอยู่ด้วยกันนะไม่เอาของใครของมัน
ไม่ว่าเขาเปิดประตู
ไม่เดี๋ยวผมจัดการให้
มีข้างหลังแม่งโบด้วยอ่ะ
อ่า
ข้างหลัง
โคตรโหดเลย
เหี้ยเอ้ยกูอุตส่าห์จูจูกันอยู่วัดโต
ห้องเลย
อันนี้ใครเนี่ยแซม
ไอ้เหี้ยโคตรโคตรเลย
เราเจอกัน
เอาเหี้ย บอกปูนหมดแล้ว
อันนี้ใครเนี่ย ยูซุรุ
สวัสด
เราเจอกันนะ
ี อ้าวเหี้ย ตกใส่หน้าเลย
เรามาดูแต่ละตู้ครับว่าแต่ละตู้มีใครบ้าง
มาเยี่ยมผมด้วยพี่
มัน
ใครข้างบนเนี่ยไปไปอยู่ตู้ตัวเอง
มันมืดแต่เขากลัวความมืด
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
มัน
โอ
เขากลัวเขากลัว
ตู้นี้เป็นโอนะครับ ตู้นี้เป็นยูซุรุนะครับ
สวัสดี
แล้วก็ตู้นี้เป็นแซมนะครับ ตู้นี้เป็น <laughs> ลาโนเช่ที่ไม่ใส่เสื้อผ้าด้วย
เฮ้ย
ตู้นี้เป็นอุ้ยซีปิดนะครับสวัสดีครับอุ้ยซีปิดพูดอะไรหน่อยฮัลโหล
ดีครับ
สวัสดีครับ
มึงมีชีวิตไหมเนี่ยเพื่อน
อันนี้ตู้อ้าวตู้นี้ คนหายไปไหนอะ
อ้าวจ่า
ตู้นี้ไปไหนอะ
เอาทำไมเขาออกไม่ได้แล้วอ่ะ
อ้าวแล้วคนหายไปไหนอะ
ขาดเด็กแรป กูว่าเด็กแรปแม่ง
นี่ผมอยู่ตู้แล้ว
ตู้กูนี่ตู้กู
อะไรเนี่ย
นี่ตู้กูไปอยู่ตู้มึงนู่น
เอาอะ
ไหนวะ
นี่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 ตู้นี้เออเข้าไปเลย
ความรู้สึกเหมือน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 อะไรรู้ไหม
เหมือนอะไร
เหมือนเหมือนเด็กในตู้อะ ที่แบบ
เอ้ย
เข้าไปพี่บิ๊กเขาจะเขาจะตั้งรหัสแล้วเนี่ย
รอเสียมาเรียก
พี่บิ๊กเขาเป็นกรรมพี่บิ๊กไอ้กล่องตรงกลางไม่มีลูกซองใช่ไหมอ๋อตามกติกา
เข้าเข้าไปครับ ครับ มีลูกซองครับ
อ่าเข้าไปอ่าพี่บิ๊กรหัสเลยพี่
เออ
ตั้งยากนะ
ตาย
ยากๆเลย
อ่า
หาแล้ว
ยากๆเลย
เชิญครับ
โอเค ตาตาผมแล้วนะที่ตู้ผม
กับ กำแพงข้างหลังผมเป็นคนสร้างผมรีมูฟได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
เร็วไปเร็ว
พี่บิ๊กพี่บิ๊กพี่บิ๊ก
ไอ้เชี่ย
นี่เขานั่งก่อกองไฟในกล่องแล้วเนี่ย
ผมขอตะเกียงตะเกียงให้ของผมได้ไหมมันจะมืดไปอ่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวไฟผมก็หมดละ พี่บิ๊กพี่บิ๊กเราเราเป็นพี่น้องกันมานานพี่กระซิบหน่อยรหัสเลย
เนี่ยเขาก่อกองไฟ
เว้ยบอกไม่ได้
เฮ้ยต้อง
บอก
หรอกคุณ
นี่รหัสนี่หนึ่งในหมื่นเลยนะ
อ่า
หนึ่งในหมื่น
ให้ไฟไป
เฮ้ยอย่างอย่างน้อยต้องบอกแล้วว่าเออประมาณไหน
เดี๋ยวเปิดเปิดไฟก่อน โอ้โหคือ
โอ้
อะไรเงี้ย
เหมือน
โห
เฮ้ยอย่าพึ่งดิยังไม่ถักมันไม่สั่งเริ่มเลยอ่ะ
อ่า
เนี่ยเอ้ยยังเข้า
ใส่ไฟให้ก่อน
อ่ะใส่ไฟก่อนใส่ไฟก่อน
ไม่ได้นะ เออให้กวกไป
อ้าว
กวกไป
ใครเปิดมาดูผม
skill ระเบิดไอ้ส
ใส่ไฟให้
skill เดา skill เดารหัสนะครับ
โยนเพดานนะโยนเพดานนะ
อุ้ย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 
โอเค เปิดยังไงครับเนี่ยไฟ
วันดีวันดี เอาอุ้ยเขาเขาออกมาแล้ว
ไอ้เอาไปกัน
เฮ้ยอย่าออกมา
ป๊อปแม่งเกรียนอะ
เอ้ยรถไฟไหม้ โอ้เอ้ยเขาออกไปได้แล้วแป๊บเดียวแท้ๆ
พี่บิ๊ก พร้อมแล้วพร้อมแล้วให้สัญญาณนะพี่ผมจะเริ่มเดากัน
เหรอ
ป๊
ละ
โอเคครับ
อปป๊อป
อ่ากด เปิดไฟให้หมดก่อนครับ
ป๊อป
อ่ะ
ฮะ
สรุปป๊อปเป็นผู้หญิงหรือกระเทย
เออป๊อปเอาเอาตรงๆเคลียร์ๆตรงนี้เลย
คือในคอมเมนต์นี่มันสงสัยกันมากเลย
ป๊อปเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายหรือเป็นกระเทย
แอมแอมขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะเป็นผู้หญิงเลย
เป็นผู้หญิงนะครับอ๋อผมลืมบอกไปคุณผู้ชมกติกาก็คืออ่าเผื่อคุณผู้ชมบางท่านนะครับอาจจะยังไม่ทราบการเดารหัสมั่วๆเนี่ยมันจะทำให้เลือดเราลดนะครับจนตายได้เพราะฉะนั้นผมจะให้ยาหลอดกันไว้คนละสิบอันนะครับกันตาย
แล้วทำไมผมมีเก้าวะ
เอาก็มีเก้าก็เก้าไป
กูมีสิบสองอัน
โอ้
ไอสัตว์
หมดเร็ว
เอาออกมา
ไอ้เร็ว
พี่บิ๊กเปิดประตู
โอเคครับ เริ่มครับ
โอเคครับ
เอ้ยเริ่มแล้วเว้ย
เดี๋ยว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
รหัสรหัสมันประมาณไหนอะบอกได้ไหม
ไม่รู้
ไม่ได้ ไม่รู้
กู
โอ้เอ้ยกู
กูเอาหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ก่อนเลย
ผมยังลืมเลยฮะ
เดี๋ยวเลย
กูเอาหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ก่อนเลย
เดี๋ยวก่อนหนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
ผมพิซซ่าแล้วกัน
หนึ่งหนึ่งสองสอง
เดี๋ยว
เอีย
เราเราต้องช่วยกันดิว่าเออใครได้ใช้รหัสอะไรไปแล้วบ้างอะไรเงี้ย
อ่าสี่ห้าหกหนึ่ง
อ่ะกดไปกดไปกูไม่กดกด
เออ
กดไปกดไปกูรอ
ไปกูไม่กดกูจะรอฟัง
กูรอ
กู
อันไหนยังไม่กด
รอเลยรหัสใคร
เอ้ยอ่ะ
รหัสใครถูกที่กู
ไม่บอกก็ได้วะ
อ่า
เอาเถอะ
ไม่บอกก็ได้
อะไรดีวะ
อ้าว
หนึ่งในหมื่นน่ะบอกเลยสี่ตัวเนี่ย
หนึ่งศูนย์แปดศูนย์
ความเป็นไปได้หนึ่งหมื่นน่ะ
โอ้โหเฮีย อุ้ยลดเลือดเลือดเหลือห้าสิบแล้วน่ะ
ห้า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 พี่บิ๊กรหัสมันยากมากไหมอ่ะ
เริ่มเจ็ดอะ
ยากมากอยู่ฮะ
หายละ
ยากมากอยู่อ่ะ
โอ้ดอกจิกก็ไม่ได้เอ้ยกูเลือดกู
สาม เจ็ด แปดหนึ่ง
ผมนี่ฉีดยาก่อน
โอ๊ย
โอ้โอ้ย
เลย
เอ่อ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ไปแล้วเนาะ
ยาไม่ได้ช่วยอะไรโอ้
สิบเอ็ดสิบสองสิบเอ็ดสิบสอง
เอาแล้วเอาแล้ว
หนึ่ง
สิบเอ็ดสิบสองเอาแล้ว
สิบเอ็ดสิบสองเอาไปแล้วเหรอ
โอ้
หนึ่ง
อะไรแล้วเอาไปแล้วไปแล้ว
เชียรหัสประตูบ้านเราก็ใช้ไม่ได้
หนึ่งสามสามหนึ่ง
แล้วใครมันเคาะเนี่ย หกเจ็ดแปดเก้าอะ ไม่ได้อีก
เฮ้ย บังเอิญตัวผมไม่มีดาบว่ะ
มึงตีก็ตีไปอ่ะมีดาวก็ตีไปอ่ะ
เอาอะไรทุบได้วะ
มีดาวก็ตีไป
ไม่เอาเลือดมันรถอ่ะ
ผมมีโคมไฟพี่โคมไฟติดบ้าน
ผมมีสมองอ่ะ แปดห้าสามศูนย์
สาม
แต่
เอ้ยทุบแม่งเลย
แต่ผมมีค้อนอ่ะผมรีมูฟได้ไหม
เฮ้ยใครมาสร้างอะไรแถวๆนี้วะ พี่บิ๊กพี่ทำอะไรข้างนอกอ่ะ
กระโดดตีหลังคาได้ปะวะ
ผม
เดี๋ยวคุณออกมา เดี๋ยวคุณก็รู้
ผมรู้สึกอึดอัดมากเลยว่ะ
สี่หกหนึ่ง
รู้สึกเหมือน
ตอนนี้
สอง
รู้รู้รู้สึกเหมือนแบบเป็นไอ้นี่ว่ะระเบิด
เป็นไร
หรือกับดักหมีเนี่ยแหละ
แปดแปดห้าหก
เออ เอ่
ผมเริ่มไม่ไว้ใจพี่บิ๊กแล้วนะ
อ
สี่สามสองหนึ่ง
อะ
หนึ่งสองสามสี่
โอ้ยมันยากอ่ะ
ไอ้เหี้ยเริ่มร้อนแล้วนะเนี่ย
สอง
หัวร้อนแล้วเนี่ย
ห้าเก้าหนึ่ง
ยาก็มีน้อยกว่าใครเขาเพื่อน
หนึ่งหนึ่งสี่
แปดสี่หกสอง
หนึ่งห้า เก้าหก
โอ้โหนี่เราต้องเดารหัสตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าเก้า
โอ้เดี๋ยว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 กูกูลืมดูตัวเกือบเกือบเกือบ
แปดหก
ศูนย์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 
เกือบตายเกือบตาย
แปดหกสี่สอง
อือ
ศูนย์หนึ่งสี่แปด
เฮ้ยผมออกได้แล้วผมออกได้แล้วผมออกได้แล้ว
เอ้ยอะไรวะ
เออ
กูล้อเล่น
หายพี่
โอ้ย แม่งเอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวกู
เอ่ อ
โอ้ย
ออกไปกูจะฆ่ามึง
รหัส
หัวร้อนแล้วเนี่ย
คนแรก
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
เซิร์ฟเซิร์ฟเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ผมมี
เจ็ดอย่างเดียวเอ้ย
เออสองเจ็ดโอ้ยเสียไม่ช่วยเลยเลย
ผมปี
ร้อย
นี่นะมึง <laughs> นี่ ออก
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยโคตรช้าโคตรช้า
กูมีคอน กูมีคอน
ฮะ
ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูมี
ศูนย์ศูนย์
คุณติ๊บติ๊บ
คอน
ติ๊บดูชื่อ
เอ้า
สองเจ็ด
ยูสุรุตาย <laughs> ยูสุรุเดารหัสตายโอ้ไปแล้วครับหนึ่งคนนะคุณผู้ชมครับ
ไอ้เหี้ย ผิดไอ้
ลืมปั๊มยาหรือเปล่าวะ
เดารหัสตายไปแล้วหนึ่งคน
ปั๊มแล้ว
หกหก เก้าเก้า
เอ้ยหงุดหงิดจัดเลย
อือ อือ นี่เนี่ยกูจะออกให้ได้โอ้โหนี่
แม่งเอ้ย
สองร้อยสี่สิบเจ็ดแล้ว
แปด
โอ๊ยหัก
สองสอง
โคตรหัก
ตาย
ห้าหก
โคตรหัก
ไอสัตว์เอ้ยเลือดกูจะหมดแล้วเหลือแปดอัน
แปดหกสามสอง
โอ้ตายอ่ะ
โอ้
ปืนได้ไหม
เจ็ด
ดาบกูก็พัง
อะไรอีกวะ
เก้าแปดหนึ่ง
ใครมีไอเดียอะไรดีๆเจ๋งๆวะ
เฮ้ยใครตายวะเนี่ย
ใครตาย
กูตาย
เอ้าโอ๊ย
อุ้ยพี่ปิ๊ก
โอ๊ยเซฟตายอีกแล้ว
ไอ้อุ้ย
ศูนย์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 
โอ้โหตายอีกแล้ว
โอ้ยเพื่อนทำไมมึงรีบไปกันอย่างเงี้ย
เหี้ยเอ้ย
โอ้โหตายกันไปแล้วสองครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกดเพลินไปหน่อย
เจ็ดเก้าสาม
ห้า
จัดเลย
หนึ่ง
หัวร้อน
เก้า สองห้าโอ้ย
เคาะจนประตูจะพังแล้วเนี่ย
เอ่อศูนย์หนึ่งสองสาม พี่บิ๊กใบ้ตัวหนึ่งได้ไหมแบบไม่ต้องบอกว่าเออมันมันอยู่ตำแหน่งไหนอะแต่ใบ้ว่าตัวหนึ่ง
ไปตัวหนึ่งเหรอฮะ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
มีมีเลขศูนย์นะมีเลขศูนย์
มีเลขศูนย์อ่ะเฮ้ยเอาเลยเว้ยมีเลขศูนย์ไว้พวกเรา
กู
เดี๋ยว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 
วันเกิดกูก่อนเลยล่ะ
มีเลขศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาก่อนมาหลัง
เดี๋ยวมีเลขศูนย์
โอ้ย
นี่นะศูนย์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 
เออ มันมาตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยสองศูนย์นี่เขากดไปแล้วไม่ใช่ไม่ใช่
สามสองหนึ่งศูนย์
แล้วก็ศูนย์ สามหนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสองสาม
หรือว่าศูนย์มันจะอยู่ตรงกลางวะ
โอ้ย เลือดกูหมดตัวแล้ว
หนึ่งศูนย์สามหนึ่งเอ้ย
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ใช้ไปแล้วนี่หว่า
หนึ่งศูนย์สามหนึ่ง
ผมผมไม่เอาง่ายงั้นหรอก
หนึ่งหกแปดศูนย์สายตรงเลิกบุหรี่อ่ะกดแหละ
ศูนย์สาม โอ้โห กูเจ็บแล้วเนี่ย
หนึ่งหกหกเก้าโอ้ย
มันไม่มีศูนย์มันมีศูนย์ตรงไหนแซม
เออเออเออมันมีศูนย์นี่หว่าไอ้กูก็หนึ่งหกหกหกเก้ากู
มันต้องมีศูนย์นี่
โอ้กู
ก็นะ เออ
เจ็ดแปดเก้าศูนย์แล้วกัน
เฮ้ยสองห้าหกศูนย์
พี่บิ๊กครับ
เจ็ดไม่ไม่ใช่อีก
พี่บิ๊กครับพี่บิ๊กเกิดวันที่เท่าไหร่ครับพี่
ครับเก้าครับ
วันที่เก้านี่ไงศูนย์เก้า
หนึ่งสอง
มัน
หนึ่งศูนย์
มันต้อง
โอ้ย
มันต้องศูนย์มันต้องเริ่มจากศูนย์เก้าแล้วเดือนหนึ่งศูนย์หนึ่งเฮ้ยไม่ใช่ศูนย์เก้าศูนย์สองเดือนกุมภา
เจ็ดแปดเก้าศูนย์ไม่ได้
ไม่ได้ ศูนย์เก้าศูนย์สามมีนา ศูนย์เก้าศูนย์สาม ไม่ใช่
หรือว่าจะเป็น
ศูนย์
เลือดจะ
เบอร์
เก้าศูนย์สี่
หมดแล้วเนี่ย
ลองเบอร์โทรศัพท์ดีกว่าวะ
ไม่ใช่ ศูนย์เก้าศูนย์ห้า โอ้โหกูจะตายแล้วเนี่ย โอ้
เนี่ย
ศูนย์
โห
เอ้ย
สี่สามสองโอ้ย
เดี๋ยวยังเหลืออีกกี่เดือนวะอันนี้เดือนพฤษภาละ เหลือเหลือเดือนมิถุนา
เดี๋ยวนะ
ศูนย์เก้าศูนย์หก ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด
สองห้าหกศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์แปดแปดไม่ได้
อืมเดี๋ยวนะขอ
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์สี่สิบสองผมใส่แล้ว
ศูนย์เก้าศูนย์เก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเรียกวิญญาณโคนันก่อนคุณติ๊บ
โอ้โห จะตายแล้วเนี่ย ผมมีความรู้สึกเหมือนแบบ
อ่า
อยู่แถวนี้แล้วมัน
สองศูนย์หนึ่งศูนย์
มันอึดอัดมาก แต่จะออกไปจะให้ได้
โอ้
ข้างในอึดอัดผมว่าข้างนอกนี่น่ากลัวกว่านะ
ข้างนอกยังไม่รู้ว่ามีอะไรเลยเนี่ย
เออ
ยังไม่รู้เลยว่าออกไปแล้วจะมีอะไรรออยู่
ตัดไอ้กูไม่กดละ
ผมใกล้ตายแล้วพี่
แซม แซมไม่กดแล้วเหรอ
กูไม่กดละ
เฮ้ย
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 เฮ้ยใคร
เสียงอะไรอะ
เฮ้ย
พี่บิ๊กทำอะไรพี่
เสียงอะไรวะ
ลาก่อนทุกคน
พี่บิ๊กพี่ทำอะไรฮะ
กูออกได้แล้ว
ฮะ
เอาแซม
เฮ้ยได้รับอะไร
กูออกได้แล้ว กูออกได้คนแรกเลย
เดี๋ยวทางนี้มันออกไม่ได้ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยแซมแซม
อะไรวะแซมมันทำอะไรวะ
แซมมันเอาซีโฟแปะประตูระเบิดตัวเองตาย
อุ้ยโคตรเร็วอ่ะเอาเขา
คุณประชดชีวิตขนาดนั้นเลยเหรอ
ไหน
แม่งหัวร้อน แซมหัวร้อน
เออ
เออ
โอ้โห มันไม่ไหวขนาดนั้นเลยวะ
กดแม่งแล้ว
ข้างในมันอึดอัดนะข้างในมันอึดอัดนะ
<laughs> มันอึด
พื้นที่มันแคบ
พื้นที่มันแคบมันอาจจะทำให้แบบกดดันไงแบบ
มันอึดอัด
อ่ากดดันกดดัน
ทางจิตวิทยาคุณผู้ชมครับถ้ามันกดดันมากๆมันจะหงุดหงิดแล้วมันจะเครียดนะฮะคุณผู้ชม การที่ต้องอยู่ในที่แคบขนาดนี้
เฮ้ยคุณแซมมีซิป
เฮ้ย
คุณแซมมีซีโฟให้ผมบ้างปะวะ
ใครยิงอะไรวะ
หมดแล้ว
แซมมันเอา
อ่ะยูซุรุหนาวตายอีก
แซมมันเอาอะไรมาคราฟซีโฟได้วะอุตส่าห์บอกว่าห้ามเอาอะไรมาแล้ว แปดห้าสองศูนย์
ต้องต้องตรวจร่างกายก่อนนะเนี่ยก่อนก่อนจะเข้ามาเนี่ย
เจ็ดสี่หนึ่งศูนย์
แต่มันร้าย
เก้าหกสามศูนย์
เออ
ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ด
โอ้โอ้
ศูนย์สองห้าแปด โอ้ย
ตอนแรกว่าจะพกไปบึ้มบ้านคน
จะตายแล้ว จะตายแล้วจะตายแล้ว
สามสามสองศูนย์โอ้ยไอ้เหี้ย
ศูนย์สามหกเก้า
ชีวิต
ตายตายตาย
โอ้ย
สามสามเดี๋ยวนะ สามสามหนึ่งศูนย์ เฮ้ย เฮ้ยออกได้
เฮ้ย
ออกได้
แล้ว
ออกได้
อะไรนะอะไรนะ
ฮะ
รหัส
เมื่อกี้
อะไร
อะไรนะ
เขาบอกอะไรนะ
นะจ่า
ไม่บอกหรอก
อะไรนะ
ไม่บอกหรอก
อ่ะ
ใคร
เฮ้ย
โอ้จ้า
ใครออกมา ใครออกมา
ไหนใครตายแล้วเกิด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เมื่อกี้ไม่ได้มีไม่ได้มีใครฟังเลยใช่ไหม
เฮ้ยได้ยินเสียงฮอ
บอกว่าผมคุ้นๆอยู่นะพี่เมื่อกี้
อะไรอะ
อะไรสามสาม
เมื่อกี้ รหัสผมมันก็ไม่ใช่นี่หว่า
ออกมามึงออกมา
พี่บิ๊กฮะ
ครับ
มึงออกมา
แต่ละห้องนี่รหัสไม่เหมือนกันใช่ไหม
นี่แหละ นี่แหละมึงออกมึงออกมาแล้ว ไอ้รันมันออกได้วะ
ยังยังค้างเลย
รันมันได้ยินรหัสผมเว้ย รันมันได้ยินรหัสเว้ย
โอ้โห เจอลูกซองเปล่า
ไอ้เหี้ย
ออกมา
แต่ผมจะเปิดออกมาให้ก็ต่อเมื่อเหลือคนเดียวนะฮะ
แล้วกูจะออกไปไง ไอ้เหี้ยงานเข้าละ
อันตู้ไหนวะเด็กแรปตู้ไหนอ๋อเด็กแรปตู้นี้กูรอเลย
เดี๋ยวดิผมค้างอยู่
กูรอเลยกูรอเลย กูรอเลย
ไอ้เหี้ย frame rate เหลือหนึ่ง
นี่นะ
เอ้ยยังไงคุณก็รอผมไปเถอะ
นี่เหลือกี่คนครับนี่เหลือกี่คน
เหลือคนเดียวคนสุดท้ายละ
เฮ้ยเฮ้ยใครวะแม่งย่องย่องอยู่ข้างหลังบ้านเนี่ย
รหัสอะไรนะ
เหลือใครวะเนี่ย ในนี้ใครวะ
ไอ้เหี้ย นี่กูไม่เปิดประตูมึงก็เปิดมาหากูอีกเหรอ
โอเอง
เดี๋ยวดิมันผิดกติกา
เฮ้ยจ่าผมมีคนให้ฆ่าคนนึงเว้ย
ใคร
อยู่นอกบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอไอ้ประตูนี้ก่อนประตูสุดท้าย เปิดกันหมดละเหลือไอ้ประตูนี้ประตูเดียว นี่นะ
เรียบร้อย
เปิดเปิดได้แล้วก็โดนกูใส่เลยเรียบร้อย
เสียง
ผมว่าพี่บิ๊กนี่
จบ
ไม่น่าตั้งรหัสผ่านเดียวกันหมดเลยใช่ไหม
จบแล้วครับ จี จี
เกรียน
จี จี จีจี
อยู่ไหนอ่ะ
นี่พี่บิ๊ก นี่พี่บิ๊กขี้เกียจตั้งถึงขนาดใช้ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยเหรอ
ไปหน่อย จ้า
จี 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 จี
ดีเลย
จี จี มัน easy ไปว่ะพี่บิ๊กว่ะเล่นอีกสิบทีผมก็ยังชนะอยู่เหมือนเดิมอะผมว่านะ
มั่นใจจริงๆเลยเนาะ
มันมัน มัน easy มากพี่
ดูดูมั่นนะ
การเดารหัสนี่ผมขึ้นบ้านคนที่ ซี โฟร์ ไม่ต้องเลยนะพี่ผมบอกเลย รหัสล้วนเนี่ย ผมเนี่ย ฝีมือ
กลับด้วยนะ
รัน รันทำไมรันลงอย่างนั้นน่ะ
โอเคครับคุณผู้ชม
เออ
มีคนออกได้ทั้งหมด
ไหน
มีผมกับ
เป็นใครอาจจะไปตี
ทั้งหมดน่าจะมีแค่สองคนนะที่ที่ที่ออกได้โดยใช้รหัสก็คือ
เอ้ย
โอ กับผมแค่นั้น นอกนั้นก็จะมียูซุรุที่
โคตรแย่เลย
เดาตายกับอุ้ยที่เดาตาย
ตายแม่งเลย
แล้วก็เด็กแรปผมเปิดเข้าไปฆ่านะครับทั้งหมดมี
นั่นมันนั่นมันไม่ได้อยู่ในกติกานะเว้ยคุณตีฟ
อ้าวทำไมอ่ะกติกาคือกูกูคือกติกา
อะไรนะ
โหดร้าย
อย่าอย่าทำผม พี่บิ๊ก อย่าเลยอย่าปล่อยให้ฉันเลือกเลย โอเคครับผู้ชมคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ <laughs> มันมากมันมาก
อะไรเดี๋ยวได้ได้ยินว่าคุณคือกติกาเหรอ
เอ้ย
เอาอีกสักลูก
เออทำไม
ร้อนเลย
ไหมจ่า
ฮะ
โอ้งั้นเกมคราวหน้ามึงก็ชนะไปเลย
เอาซีโฟอีกสักลูกไหม
ร้อนเลยร้อนเลย
ไปแล้วครับผม อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ อย่าลืมนะครับเซิร์ฟเวอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะฮะเข้ามาเล่นกันได้นะครับเล่นกันเยอะๆนะฮะ
ว่าแต่ยังไง
เพราะว่าพวกเรากำลังรอพวกท่านอยู่นะครับ เร็วๆนี้จะมีการ wipe นะฮะก็คือการ re เซิร์ฟใหม่แล้วก็เปิดใหม่ทุกคนฟาร์มใหม่นะครับ ทุกคนเท่าเทียมกันหมดนะฮะอยากเล่นก็ IP Server อยู่ด้านล่างนะครับก๊อปไปตั้งแต่คำว่า
เล่นแบบ fair play ครับ
connect นะฮะแล้วก็เข้าไปกด เอฟ หนึ่ง ที่ตัวเกมนะครับ แล้วก็เอา IP Server วางตั้งแต่ connect เลยนะฮะ แล้วก็วางเข้าไปกด enter ก็จะมาโผล่ที่เซิร์ฟนี้เลยครับ Rust เจ็ดเจ็ดเจ็ด เซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์ครับ ผมนี่นี่เลยนะลูกซองควงเลยนะ
ถนอมกันหน่อยครับ
สามหนึ่งสามหนึ่งเลยนะ ไปแล้วครับผม อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะฮะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า
บายบาย
สวัสด
บ๊ายบา
บาย
ี
ย
สวัสดีครับ
บายบาย
สวัสดีครับ